ค่ะเตรียมที่ตำค่ะพี่น้องตำมักแตงกินข้าวแลงเนาะค่ะเนาะกินคนเดียวค่ะ กินคนเดียวที่ตำสองหน่วยก็พอแล้วค่ะ นี่ค่ะปลาแดก นัวๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ซับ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 ปักแตงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ซับปักแตงค่ะ ใส่มักพริกลงไปซ้ำอายุค่ะพี่น้อง <laughs> กระเทียมสองกีบก็พอเนาะค่ะเนาะ ตำค่ะบัดนี้ตำมักพริก นี่ค่ะลงไปค่ะ เอาปลาแดกค่ะพี่น้องปลาแดกนัวนัวค่ะ กองก่อนเนาะค่ะเนาะกองนี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้องตำแตงค่ะ ตำแตงค่ะรส ตำแตงสามรสค่ะตำแตงสามรสจ้า พริกซ้ำอายุเลยเนาะค่ะเนาะ ใส่พริกซ้ำอายุ <laughs> จะเมียนอายุหน่อย